โอ้โห คูรี โอ้โหเสร็จดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคูรีเหรอ ไม่ใช่ โอโรจิแหมจำชื่อยากเหลือเกิน จืดจืดไปครับ จืดจืดไปครับ ว้าวเรียบร้อยแตก สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูลาวนาปืนแม่เหล็ก <laughs> นี่เลยครับผมไอวอรี่ลาวนาผมใช้ Porthos ปืนแม่เหล็กอยู่ที่เลเวล 12 Mark 2 damage อยู่ที่ 2,095 ผมยิงที่ระยะ 300 เมตร แล้วก็ reload 12 วินาทีเป็น auto reload นะสำหรับลาวนานะครับผมจะเป็นเวอร์ชั่นช้างเผือก <laughs> เป็นลาวนาตัว Limited Edition ครับผมแล้วก็ต้องใช้นักบินคนนี้เลย Enough Pro ครับผมจะทำให้ลาวนาเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ 3 ครั้งเก็บประจุได้ 3 รอบครับผม ไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าลาวนาที่ใช้ปืนแม่เหล็กเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมมันจะเล่นดีเหมือนปืนลำโพงหรือเปล่าวะว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ช้างน้อยของเรา โอ้โห อะไรวะมันวูบวับวูบวับมาเลย เฮ้ยไอ้นี่ตัวเฮ้ยขึ้นมาข้างบนว่ะ เราต้อง ดูว่าเขาคือใครครับ หรือเกลเหรอหรือว่าอิมุกิ อิมุกิว่ะ ตัวละไปครับเสานี้ครับ ตัวอะไรเอ่ยโอโลกิหรือเปล่า โอเคเราเสานี้ก่อนเกิดไม่เกิดเกิดไม่เกิด ฮะไม่เกิดครับไอ้นี่ฮะโชดได้ดูด แองเกอร์โอ้ my god หูลงพวกเลย แตกแล้วครับโล่แตกแล้วโล่แตกแล้วคนเลือกชูดไปก่อนหายตัวอีก โอเค เขาจะมาว่ะเขาจะมาว่ะ โอเคครับคนเลือกชูดไปได้ไหม ยิงสองกระบอกก็ได้ครับ แต่ว่าตัวเราก็จะไม่เสี่ยงไง แหม เสี่ยงก็ได้อีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลงหวบเลยครับนั่นข้างหลังอีกแหม โอเคเราเหยียบเสาไว้ก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ว้ายตัวอะไร เอ้ยอิมูกิไปไหนวะเอาอยู่นู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน มา อิมูกิน้อยอิมูกิโอ้โหลงหวบเลยเราอะเฮ้ยปืนเขาแรงจังวะ ว้าวโคตรแรงเฮ้ยเพื่อนเรา แพ้ครับ เสร็จก่อนเอาวะเอาป่ะเอาป่ะ เฮ้ยเสาหายหมดอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ โอเคเรามาจัดการไอ้นี่ต่ออิมูกิดิอิมูกิเปล่า ดูดไปครับ โอ้ยซุปอีกหายตัวอีกแล้วบินจังเลยนะ บินจังโอ้โหเต็มบ้านเลย เฮ้ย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  อะไร แรงไป มาหวบหวบครับ โอเค ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเสาหายหมดเลยว่ะ เฮ้ยยังดูได้ยังดูได้ครับ อือหือไปดีกว่าไปดีกว่า มาเสานี้เสานี้เสานี้ จะเกินไหมเกินไหม โอเคเสาหายเพื่อนเราก็หายไปคนนึงแล้วเหรอ นั่นไง โอ้โหเสร็จดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคูรีเหรอไม่ใช่ โอโรจิแหมจำชื่อยากเหลือเกิน โอเคเกิดไหมครับ มา อู้ยพาสไฟเดอร์ครับ เสร็จปะล่วงไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ยคือเราได้แค่แอบยิงนะ เราสะสม stack ไปก่อน เพิ่มความแรงครับ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหโลกีหายตัว โอ้ยพี่ลุกโอ้โหน่ารำคาญ หืม โอ้ยน้าเบียร์มาเหรอเฮ้ยมา สูบเลือดสูบเนื้อ แวบเอเอลเอเอล อิมูกิครับ โอ้โหดูข้างหลังเองด้วย <laughs> โคตรเยอะเลย <laughs> ไปดีกว่าครับผม เลือดเต็มเหมือนเดิมเลือดเต็มเหมือนเดิม เฮ้ย แวะก่อนแวะก่อนแวะช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยสกายรอสว่ะ หุยเข้าดีจังเลย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนนิดนึง ไม่สู้เลยเหรอแหม โอ้โอโอ้โอ ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย มีลาวนาเลือด700,000แล้วนะเฮ้ยไม่เห็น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 เรานานไงโอ้โหเฮ้ยอาเธอร์หลีกไหนกันเนาะ โอ้ยมัน ไม่ไหวว่ะ โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้ว ถอยก่อนครับปืนโค้งอีกโอ้โหชีวิต โอ้ยตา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 ยเจอไททันก็เสร็จดิ โอเคครับ อือหือเฮ้ยมันเอาเราแน่ๆอะ อยู่เลือดก่อนมา ดูดิโลแตกยัง โลยังไม่แตกอีกนะ คนละชุดไป คนละชุดไปโอ้ย ไม่ได้ว่ะ มันมาแล้วมาแล้วยิงข้างหลังมันยิงข้างหลังมัน โอ้ยโลไม่แตกกะที โอ้โห แตกแล้วครับ เสร็จเลย เอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมทีมเราไม่เห็นโหดเหมือนทีมศัตรูบ้างเลยวะ หน่อมเนี้ยมหน่อมเนี้ยมเนี่ย เฮ้ยไหนครับผมดูสกอร์ซะหน่อยสิ โอเค แหมทุกคนเขายิงกัน6 ล้าน4 ล้านเรายิงล้านหนึ่ง เฮ้ย เรานาจ้า ก็ต้องโดนละครับผมต้องโดนละครับผม เฮ้ย มาได้ไง โคตรแรงเลย ว้าว โอ้ย อะไรวะ จัดมาจัดมา โอเคเฮ้ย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  แต่ละตัวนะโหดๆทั้งนั้นเลยนะ จัดมางูงูน้อยหายตุ้ยครับโดนป่ะยานแม่ฮิวก่อน โอเคครับผม โอ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ย มันมาจากไหนอะ ฮัลโหล นี่เธอมาจากไหนเธอก็ไม่รอดมาจากไหนก็ไม่รอด <laughs> โอ้ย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 ตัวข้างล่างตัวข้างล่างตัวข้างล่างนี่ครับ โอ้โหตัวนี้ มันจะไปจับเป้าทุกตัวไม่ได้ดิ อู้ไททันครับ มามามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยสาวฮะโอ้โห มาจากตัวนู้นแน่เลยว่ะ หลบก่อนครับผม ฮิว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 เนาะ โอเคแต่เลือดเราเยอะไง ทีนี้ครับ จัดดิลองจัดดูดิลงยางลงยางลงยาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนดิจ้าเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องครับมาอีกแล้วแมงป่องเยอะนะเราเนี่ยแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะโดน โอเคหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยลุก จัดไปครับไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน โอ้โหว้าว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  แล้วเราจะเก็บลุกยังไงวะเนี่ย โดนครับเศษไปอุ้ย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 โอ้โห ว้าวหมดยัง skill หมดแล้วครับ เนี่ยพอหมดแล้วก็ต้องมันเจ็บว่ะมันเจ็บว่ะเดี๋ยวก่อนนะขอหายตัวก่อนไม่ทันครับ มี ultimate ลาวานาไหมแบบ cooldown 5 วินาที สะสมได้ 4-5 ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย โอเคฝั่งนี้3ฝั่งนี้2เพื่อนเรา โอเคครับมาฝั่งนี้ดีกว่าช่วยฝั่งนี้ฝั่งนู้นโล่งๆไม่มีคน โอเคเราเล่นตัวข้างหลังไม่ได้ว่ะ ลิงก์ครับ เอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลยว้าว เสร็จไป1ครับ2ครับโอเค เฮ้ยลิงก์ โอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร สวัสดีครับ โอเคเก็บ เรียบร้อยไปครับ assist ครับ ล่วง เฮ้ยโอ้โหหันกลับมาเสากลางแน่นเลย เสากลางเปลี่ยนไปตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหเจ็บปวดว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรมาอีก แอบก่อนครับ โอ้ยลงพวบเลยว่ะลงพวบเลยโอ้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  ไปก่อนครับแอบก่อน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอยากจะมาโดนอีกอ่ะ แหม เนี่ยไอ มันชอบเล่นอย่างนี้นะไอตัวนี้นะ เฮ้ยสกายร้อยไปนู่นแล้วครับสกายร้อยป่ะ เออจัดดิ จัดดิ โอเค แหมเกือบ ล่วง โอ้ย แอบก่อนแอบก่อน มาเฮ้ยให้งู มาฮิวก่อนครับ ลงยัง ลงเหอะลงเหอะลงแล้ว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 ครับเสร็จ จวดจวดครับ แน่แน่แน่ยัง ไข่วะยิงเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้ยเดกอน เดี๋ยวเองจะโดนเดี๋ยวเองจะโดน หืม แหมพลิ้ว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  ว้าว skill เก็บไว้ก่อนนะอุ้ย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  แหมเฮ้ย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 โอเค หายตัวก่อนหายตัวก่อน มันเล่นเราวะวะ มันเจาะจงไว้ปะเนี่ยเศษครับโอเค เราวะเฮ้ยไปไอ้สกายลอสเดี๋ยว จะโดน โอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนควบเลยเป็นเลียเหรอ เสร็จครับ จืดจืดไปครับจืดจืดไปครับ ว้าวเรียบร้อยแตก ว้าวฮัมสดานครับ เอานี้ก่อนนี้ก่อนเมนเดอร์ครับ โอเคเราเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ต้องดูดจวดจวดครับว้าวว้าวอะไร แน่แน่ แองเกลเลเลทำอะไร ทำอะไรอุ้ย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  ต้องโดนว้าว โอ้โหแน่แน่ แน่คูลีครับไอ้เฉินโลครับ โอ้ย โอ้นี่คูลีอยู่นี่คูลีอยู่นี่ ว้าวเฮ้ย ลงหัวปะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ปืนหมดปืนกระสุนหมดมาอีกแล้ว โอ้โหเยอะไปครับ Help me my friend โอ้ยไม่โดนละไม่โดนละไม่เหลือไม่เหลือ อะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะมากเยอะมากครับ แหมนะโอ้โห raptor ยิงไม่ลงเลยนะ เออว่ะอันแน่คิดว่านัวกันอยู่อะเด้เฮ้ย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 เรียบร้อยโอ้โหนิดเดียว โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามาเก็บ raptor ต่อ จัดไปครับ เฮ้ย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 โอ้โหมันเข้าเรามันเข้าเราอะ โอ้ยมี raptor 2ตัวด้วย เสร็จป่ะเฮ้ยโดดอีกแล้ว โอ้ย โอเคครับผม มาจ้าดูดก่อนดูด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  เฮ้ยเฟเลีย เอาเฟเลียก่อนก็ได้ อย่ามามองมามันจะมองแล้วมองแล้วแต่กี้บอกว่าอย่ามองมาทางนี้ <laughs> แล้วมันก็มองมาจริงๆ เฮ้ ค่อยๆครับช่วยเพื่อนก่อน แน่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 โอ้ยเจ็บ เสร็จป่ะเรียบร้อย ว้าว เฮ้ยนี่ครับ แน่อันแน่แน่แน่แล้วเพื่อนหายหมดแล้วเพื่อนหายหมดแล้ว โอเค โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย แอสซิดครับ เอาก่อนเอาก่อนอันนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อนเราหายเหลือ3คนเหรอ ว้าว เสร็จครับผมแอสซิดครับ โอ้เกือบเกือบเกือบ โอเคฮิวก่อนครับ โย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  ไททันมาแล้วอ่ะ แน่ โอ้ยตัวแสบ โอ้ยมา โอ้โห คูรี โอ้โอตัวอะไรเฮ้ยโดนเดนมาร์กว่ะ โอเคเสาก่อนครับ แล้วยิงมาทำไมให้มันรู้ตัววะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องครับ มาดิก็มาดิโอ้โหลงหวบดิลงหวบดิ เสร็จปะล่วงครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหิวเลือดก่อนโอ้โหเกือบล่วง เยอะว่ะ ศัตรูเต็มหมดเลย เพื่อนเราเหลือน้อยแล้วอ่ะเรานาเหมือนกันครับ เสร็จครับผมโอเครัมเพกันไปให้เพื่อนเราเอาเสาได้ มีเกิดไหม โอเคไม่เกิดครับ อ๋อ เฮ้ยแต่เสามันบุ๊บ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 เลยวะ ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยแดดแดดเฮ้ยเอาเสาก่อน โอ้โอโอ้โอโอ้โอ นี่ครับผมไม่ได้แอมล็อกเอเรบัสครับ เสร็จดิปาบ เจาะตูด จัดไปครับ เสร็จมาโอ้โหโล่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 แหมหายตัว วายวาย โอ้เรียบร้อยแหม พี่ก็เพลินเลยนะพี่ก็เพลินเลยนะ ลงมา ลงมา สืบสืบโอ้โหเราสืบสืบเลยเหลือ50,000แล้ว แล้ว <laughs> ไม่รอดแล้วเอาดิเพื่อนยิงมันแล้วมันก็จะเอาเราให้ได้เลยว่ะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยผมว่าเนี่ยมันเล่นได้นะเอาจริงคือไอ้ลาวนาครับผมตั้งแต่มันมาตั้งแต่มันก่อนโดน nerf ที่มันหายตัวในเสาก็ไม่เสียเสาใช่ไหมจนปันนี้หายตัวปุ๊บเสียเสาปั๊บเฮ้ยจนตอนนี้มันก็ยังเล่นได้อยู่ในสนามมากมายครับผมใช้ปืนไกลก็ได้ปืนใกล้ก็ได้ คือปืนโคตรใกล้ก็ได้เอาจริงแบบปืนแม่เหล็กไอ้ปืนไฟฟ้า100 เมตรอย่างเงี้ยลาวนาก็ยังเล่นได้เลยครับผมแต่ก็ต้องระวังปืนที่มันยิงได้ยาวๆใช่ไหมยิงแบบกดค้างนานๆอย่างไอ้ปืนไฟฟ้าอย่างเงี้ย เราหายตัวอยู่กะเฮ้ยโผล่มาโดนยิงเขากดค้างไว้เลย เราหายตัวอยู่พอโผล่มาก็โดนไฟฟ้าช็อตได้เช่นเดียวกันครับผมเราก็ต้องรีบถอยหลังออกมาดูท่าทีดูรอบๆตัวให้ดีๆนะว่ามีศัตรูตัวไหนใช้ปืนอะไรครับ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเพื่อนๆตอนนี้ยังใช้ลาวนาอยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับหุ่นไอ้แล้วเพื่อนๆนะผมตอนนี้ยังใช้ลาวนาอยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับปืนอะไรนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและช่างน้อยลาวนาขอตัวกันสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล